ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง Bao rin นะครับ กับบรรยากาศถนนในกรุงเทพมหานครนะครับตอนนี้ก็ อยู่ที่สี่แยกหลานหลวงนะครับนี่ ตรงไปทางผ่านฟ้านะ ไปราชดำเนินนะครับมาทางนี้ ถนนหลานหลวงนี่ก็ สิ้นสุดตรงนี้นะครับ ตรงแยกผ่านฟ้าลีลาศนะ ด้านหน้านี้จะเป็น ถนนราชดำเนินนะ ครับวันนี้เราจะมาดูบรรยากาศ ถนนราชดำเนินกันนะครับ ด้านซ้ายนี่จะเป็นพิพิธภัณฑ์ รัชกาลที่ 7 นะ ฝั่งขวานี่จะเป็นหอศิลป์นะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะ อันนี้จะเป็นแยกป้อมมหากาฬ วัดราชนัดดานะครับด้านซ้าย ถนนราชดำเนินกลางนะ ด้านหน้านี้จะเป็น วงเวียนอนุสาวรีย์นะครับประชาธิปไตย ดูตึกทางฝั่งซ้ายนะ เป็นถนนที่กว้างนะครับถนนราชดำเนิน ไม่มีเสาไฟฟ้านะครับไม่มีสายไฟ สายสื่อสารไม่มีนะ นี่นะครับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย อยู่ วงเวียนถนนราชดำเนินนะครับ รถที่วิ่งมาทางนี้ก็มาจากถนนดินสอนะ มาจากเสาชิงช้านะครับตรงนี้ ก็ดูบรรยากาศถนนในกรุงเทพนะครับ ถนนราชดำเนินนะครับ จะไปทางสนามหลวงนะ ตรงนี้มีรถเมล์เยอะจังเลย <laughs> แถวสี่แยกคอกวัวนะครับ ตรงนี้นี่ ดูคน เล่คนไร้บ้านนะครับก็เยอะนะ ในบ้านเรานะถนนราชดำเนิน คนเฒ่าคนแก่นะครับ นี่เป็นสี่แยกคอกวัว อันนี้จะไป ถนนข้าวสารนะ นี่ครับดูรถเมล์ เยอะเลย รถติดนะครับติด ตรงแยกที่จะไปสนามหลวงกับ ปิ่นเกล้านะ ตำรวจที่ รถตำรวจเนี่ย <laughs> ตำรวจไทย ออกขวานะครับไปปิ่นเกล้านะ มาทางซ้ายจะไปสนามหลวง วัดพระแก้วนะครับ วนซ้ายมาทางนี้นะครับนี่ วันนี้รถเยอะจริงๆนี่ ทางนี้จะเป็นสนามหลวงนะ ข้างหน้าจะเป็นวัดพระแก้วนะครับ ด้านซ้ายนี่เป็นศาล ศาลฎีกานะครับ ต้นมะขามก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะ ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ เยอะอยู่เหมือนกันนะ เดินเที่ยวกัน ทั้งฝั่งซ้ายนี่จะเป็นศาลหลักเมืองนะ นี่คือวัดพระแก้วนะครับ ภาพอาจจะย้อนแสงหน่อยนะ ดูว่าชัดหรือเปล่านะ นี่ถนนหน้าพระลานนะไปทางนี้ ไปทาง ท่าช้างนะทางนี้ มาทางนี้ก็กระทรวงกลาโหมนะครับด้านซ้าย ตรงไปก็ปากคลองตลาดนะครับ นี่คือวัดพระแก้วนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้ดูกัน ถนนสนามชัยนะครับ มุ่งหน้าไปทางปากคลองตลาด หรือจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้ก็ได้นะครับ เลี้ยวซ้ายตรงนี้จะไป บ้านหม้อนะนี่นะเลี้ยวตรงนี้ดีกว่า เป็นถนนเจริญกรุงนะครับนี่ กรมการรักษาดินแดนนะตรงนี้นะ นี่จะเป็นถนนเจริญกรุงนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นสวน เจ้าเชษฐ์นะ นี่เป็นแยกสะพานมอญนะครับ เจริญกรุงก็ตรงไปนู่นนะเฉลิมกรุง จะเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาไปทางบ้านหม้อตรงนี้ นี่คลองคูเมือง คลองคูเมืองเดิม ด้านซ้ายนี่ก็คือตลาดบ้านหม้อนะครับนี่ ศูนย์ซ่อมด่วนนะ เครื่องใช้ไฟฟ้าหม้อหุงข้าว วิทยุนะครับ โทรทัศน์หรือหม้อ หรือพัดลมอะไรพวกนี้นะ เรามีช่างซ่อมด่วนให้นะครับ ราคาไม่แพงนะอะไรซื้อเอง นี่ครับ ตรงนี้จะเป็น ตึกแถวบ้านหม้อนะนี่นะดูสัญลักษณ์ของเขาเลย ตึกแถวเก่านะครับ เก่าเก่าจริงๆนะอย่างนี้ สองชั้นนะครับ มาทางนี้ก็เป็น สี่แยกบ้านหม้อนะ ด้านซ้ายก็จะเป็นตลาดบ้านหม้อนะครับ มาทางนี้จะเป็นถนนพาหุรัตน์นะ ถนนพาหุรัตน์นี่ก็ตรงไปนู่นนะถึง สะพานหันเลยนะ อันนี้ก็เป็นสี่แยกพาหุรัตน์นะครับ สำหรับถนนพาหุรัตน์นี่ตรงไปไม่ได้นะมันเป็นวันเวมาจากฝั่งทางนู้น แล้วก็ฝั่งทางนี้ก็เป็นวันเวมาทางนี้มาเจอกันที่สี่แยก นะ เลี้ยวซ้ายไปเป็นถนนตีเพชรนะครับเลี้ยวขวาก็ตีเพชรเหมือนกัน อันนี้คือห้างดิโอนสยามนะครับดิโอนสยามพลาซ่า พาหุรัตน์นะ นี่คือพาหุรัตน์นะครับถนนตีเพชร ทางด้านซ้ายก็เป็นตลาดพาหุรัตน์นะ ฝั่งขวาจะเป็น โรงเรียนเพาะช่างนะครับแล้วก็ โรงเรียนสวนกุหลาบนะครับ ด้านขวานี่เป็นสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับ โรงเรียนมัธยม ชายล้วนนะ ด้านหน้าก็จะเป็นสะพานพุทธ ฝั่งขวาจะเป็นปากคลองตลาดนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นสะพานพุทธนะครับข้ามไปฝั่ง วงเวียนใหญ่ฝั่งพระนครฝั่ง จากฝั่งพระนครนะครับไปฝั่งธนบุรี นี่ก็คือสะพานพุทธนะครับ สะพานพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับ ก็มี3เลนนะครับบนสะพาน ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับนี่ จากฝั่งพระนครนะครับข้ามไปฝั่ง ธนบุรีนะ ตรงไปก็สี่แยกบ้านแขกวงเวียนใหญ่ นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ